ดาบมังกรหยกปี สองพันสิบเก้า ตอนที่ สี่สิบแปด กองทัพมองโกที่บุกมาโจมตีเหล่าชาวยุทธที่วัดเซาหลินนำทัพโดยลี่เอียงอ่องนั้นจะบุกโจมตีเหล่าชาวยุทธเม้งกาและหกสำนักใหญ่ได้หรือไม่เตียบอกกี้จะยอมกำจัดเตียเมี่ยงตามความเห็นของคนอื่นๆหรือไม่ไปรับชมกันได้เลยก่อนจะไปรับชมรับฟังกันนั้นก็อยากจะขอทุกท่านคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับเตียบอกกี้ไม่ยอมกำจัดเตียเมี่ยงอย่างแน่นอนและขอให้ฮึงเอียอ้วงกลับไปในวันนี้ฮึงเอียอ้วงยังต้องการจะเข้าไปสังหารเตียเมี่ยงแต่ห่วมเอี้ยวและค้างคาวปีกเขียวได้ห้ามเขาเอาไว้จิวเตียนออกความเห็นว่าเขาเห็นว่าเตียเมี่ยงนั้นทำดีกับเตียบอกกี้ที่ผ่านมาอยู่ในสายตาเขาตลอดแต่อยากให้ระวังนางไว้สักหน่อยก็ดีเพราะว่านางยังเป็นท่านหญิงบุตรสาวของลือเอียงอ๋องหากเขายังปกป้องนางอยู่แบบนี้จะทำให้พี่น้องในพรรคเสียใจกับการตัดสินใจของเขาเตียบอกกี้ยังคงยืนยันที่จะปกป้องเตียเมี่ยงไม่ว่าใครที่จะลงมือกับนางเตียบอกกี้จะไม่อยู่เฉยอย่างแน่นอนฮึงเอียอ้วงจึงได้หนีจากไปพี่น้องในพรรคก็ไม่รู้จะหาทางออกกับเรื่องนี้อย่างไรห่วมเอี่ยวมาขอความคิดเห็นเรื่องการรับมือกับทหารมองโกจากเจียซุนแต่เขาไม่ยุ่งกับเรื่องทางโลกแล้ววรยุทธ์ก็ถูกทำลายตายังบอดอีกเขาไม่มีความสามารถที่จะช่วยเหลือได้แล้วแต่ห่วมเอี้ยวมาขอร้องให้เจียซุนไปพบกับคนคนหนึ่งคนคนนั้นก็คือเตี่ยเมี่ยงเจียซุนมาพบกับนางนางยินดีที่เขาเข้าสู่ทางธรรมและอยู่ในร่มเงาของพุทธองค์เขาขอขอบคุณนางที่ผ่านมาทำทุกอย่างเพื่อเตียบอกกี้และมีเรื่องที่จะขอร้องนางซึ่งเรื่องนั้นก็คือให้นางไปจากเตียบอกกี้เพื่อไม่ให้เตียบอกกี้ลำบากใจในตอนนี้เตียบอกกี้ต้องรวบรวมคนให้เป็นหนึ่งเดียวที่จะต่อต้านมองโกหากนางยังอยู่จะทำให้เตียบอกกี้ผิดใจกับชาวยุทธในยุทธภพทั้งหมดนางยังลังเลเขาจึงคุกเข่าขอร้องนางและสัญญาว่าต่อไปนี้จะสวดมนต์ให้พรกับนางทุกวันให้นางมีชีวิตที่ดีมีครอบครัวที่ดีนางยังสงสัยว่าเตียบอกกี้ไม่ต้องการนางแล้วจริงๆใช่หรือไม่เจียซุนให้นางเป็นคนตัดสินใจเองตอนนี้ยังไงเตียบอกกี้ก็ไม่เปลี่ยนแปลงความรู้สึกที่มีต่อนางอย่างแน่นอนแต่หากนางไม่ไปจากเขาเขาก็จะต้องผิดใจกับทุกคนแม้กระทั่งญาติพี่น้องของเขาเองห่วมเอี่ยวได้บุกเข้ามาพบลี่เอียงอ๋องที่ฐานที่มั่นพวกเขาปะทะคารมกันแต่จุดประสงค์ที่แท้จริงของห่วมเอี้ยวคือการมาส่งจดหมายจากเตี่ยเมี่ยงเท่านั้นข้อความในจดหมายได้บ่งบอกว่าให้พ่อของนางถอยทัพกลับไปไม่เช่นนั้นนางที่อยู่กับเหล่าชาวยุทธจะถูกพวกเขาสังหารแต่ลี่เอียงอ๋องไม่ยอมถอยทัพกลับแน่ๆเขาบอกว่าตอนนี้เขามีแค่ลูกชายเพียงคนเดียวห่วมเอี้ยวได้นำจดหมายจากลี่เอียงอ๋องมาส่งให้เตี่ยเมี่ยงเช่นกันข้อความนั้นบ่งบอกว่าจะฆ่าจะแกงนางก็เชิญเพราะตอนนี้ได้ตัดพ่อตัดลูกกันแล้วแผนการนี้เกิดจากความคิดของห่วมเอี้ยวที่นำเตี่ยเมี่ยงไปเป็นข้อต่อรองกับพ่อของนางเพราะในตอนนี้เซาหลินถูกปิดล้อมเสบียงใกล้จะหมดแล้วเขาจึงจำเป็นต้องทำเตียบอกกี้เข้ามาว่าในสิ่งที่เขาทำไปโดยพลการแต่เขาได้ขอโทษเตียบอกกี้และบอกเหตุผลให้ฟังและประโยชน์ที่ได้จากการกระทำในครั้งนี้ก็คือรู้ว่าเตียเมี่ยงไม่ใช่ไส้ศึกที่พ่อของนางส่งมาเรื่องนี้สามารถไปเจรจากับเหล่าชาวยุทธได้ทำให้เตียบอกกี้สนใจในเหตุผลข้อนี้จิวจี้เยียกได้มาพบเตียบอกกี้ยามวิกาลนางมาถามถึงสถานการณ์รบในตอนนี้ซึ่งดูเหมือนว่าทางฝ่ายชาวยุทธจะเสียเปรียบเรื่องเสบียงและถูกปิดล้อมนางจึงได้นำตำราพิชัยยุทธมอบให้กับเขา นางคัดลอกมาจากแผ่นเหล็กที่ได้จากกระบี่อิงฟ้าและดาบข้ามมังกรเขาขอบคุณนางจากใจตอนนี้เขาไม่ได้เกลียดนางแล้วนางยังไม่ยอมรับไมตรีจากเขานางจะรับผิดชอบกับสิ่งที่นางทำด้วยตัวนางเองเหล่าชาวยุทธช่วยกันหลอกล่อทหารมองโกเมื่อมาถึงสถานที่ที่เหมาะสมพวกเขาก็ได้โจมตีใส่ทหารมองโกทำให้ทหารมองโกพ่ายแพ้ไปในครั้งนี้หรือนี่อาจจะเป็นผลจากตำราพิชัยยุทธที่เตียบอกกี้ได้รับมาจากจิวจี้เหยียท่านอ๋องน้อยมารายงานสถานการณ์การรบกับลี่เอ็งอ๋องให้รับรู้ในใจของลี่เอ็งอ๋องก็ยังคงเป็นห่วงเตี๋ยเมี่ยงอยู่บ้างแต่เขาก็ไม่พอใจที่นางยังคงอยู่กับเตียบอกกี้ถ้าหากนางจะหนีจากเหล่าชาวยุทธมานั้นไม่ใช่เรื่องยากเลยแต่นางเลือกที่จะอยู่บางทีถ้านางตายไปอาจจะดีกับพ่อของนางมากกว่าเรื่องนี้ทำให้พี่ชายของนางเองก็ยังเป็นห่วงอยู่เตียบอกกี้บอกข่าวดีกับเตียเมี่ยงว่าทุกคนได้ยอมปล่อยตัวนางแล้วนางก็ดีใจกับเขาด้วยแต่อีกใจหนึ่งก็สงสัยว่าเตียบอกกี้นั้นเอาชนะพ่อของนางได้แล้วใช่ไหมเขาไม่ได้บอกอะไรกับนางแต่นั่นก็ทำให้นางรู้ได้เองเหล่าชาวยุทธได้มาร่วมงานเลี้ยงกันที่ได้รับชัยชนะในครั้งนี้คืนนี้ฉลองกันให้เต็มที่พรุ่งนี้ค่อยไปต่อสู้ใหม่อีกครั้งเจียซุนได้มาถามเรื่องที่เขามาขอนางก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่าวันนี้พวกเขาจะให้อภัยเตี่ยเมี่ยงแต่พวกเขาก็ยังมีอคติอยู่นางสงสัยว่าทำไมเขาไม่ยอมปล่อยวางเรื่องของเตียบอกกี้กับนางทำไมไม่ปล่อยให้เตียบอกกี้ได้ใช้ชีวิตของตนเองบ้างทำไมไม่อยากให้เขาอยู่อย่างปลอดภัยและอยู่อย่างมีความสุขเจียซุนเข้าใจแล้วว่าทำไมเตียบอกกี้ถึงได้รักนางเขาขอถอนคำพูดทั้งหมดที่เคยพูดกับนางไปก่อนหน้านี้เพราะสิ่งที่นางทำและนางคิดนั้นนางเป็นห่วงเตียบอกกี้จริงๆเตียบอกกี้ได้นำอาหารเช้ามาให้เตียเมี่ยงเขาหานางไม่พบและได้ออกมาพบเจอกับค้างคาวปีกเขียวและห่วมเอี้ยวแต่ค้างคาวปีกเขียวยังคงเป็นห่วงเรื่องการรบเพราะตอนนี้ทุกคนต่างก็ร่วมมือร่วมใจกันสู้ตายกับมองโกเตียบอกกี้จะไปตามหานางไม่ได้ต้องคอยช่วยเหลือเหล่าชาวยุทธห่วมเอี้ยวจึงบอกว่าเจียซุนอาจจะรู้เรื่องก็เป็นได้เตียบอกกี้จึงรีบไปหาเจียซุนและถามถึงการหายตัวไปของเตียเมี่ยงซึ่งเตียบอกกี้ดูร้อนรนที่นางหายตัวไปห่วมเอี้ยวจึงได้สารภาพกับเตียบอกกี้ว่านี่เป็นแผนการของเขาเองที่ได้มาขอร้องให้เจียซุนไปบอกให้เตียเมี่ยงจากไปผู้เฒ่าทั้งสองได้จับตัวเตี่ยเมี่ยงมาให้พ่อของนางท่านอ๋องน้อยบอกให้เตี่ยเมี่ยงขอโทษท่านพ่อนางคุกเข่าขอโทษท่านพ่อของนางเขาชักดาบมาเพื่อหมายจะเอาชีวิตนางแต่นางก็ยอมที่จะสละชีวิตตนเองท่านอ๋องน้อยจึงขอร้องช่วยนางอีกคนลือเอียงอ๋องจึงบอกว่าต้องสังหารนางเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทหารเพราะนางก็ถือเป็นคนที่ทรยศต่อราชสำนักเขาจึงจะลงมือเต็งเมี่ยงกุลมารายงานกับจิวจี้เหยียกว่าข่าวที่เตี่ยเมี่ยงได้จากไปแล้วนั้นเป็นเรื่องจริงเหล่าชาวยุทธเริ่มมีกำลังใจและเชื่อในตัวของเตียบอกกี้เพิ่มมากขึ้นพวกเขากำลังจะไปต่อสู้กับทหารมองโกด้วยกำลังใจที่เต็มเปี่ยมพวกเขาต่อสู้กันอย่างสุดกำลังและเหมือนจะได้เปรียบมองโกแต่ทหารมองโกนั้นซุ่มโจมตีและใช้ระเบิดเพลิงเข้ามาโจมตีจึงทำให้เหล่าชาวยุทธได้รับบาดเจ็บและล้มตายเป็นจำนวนมากเตียบอกกี้เข้ามาดูอาการของทุกคนอาจารย์ลุงและอาจารย์อาของเขารายงานเรื่องที่โดนซุ่มโจมตีและโดนระเบิดจิวจี้เหยียกได้เล่าให้ฟังว่านี่เป็นแผนการของลี่เอียงอ๋องทั้งหมดเขาสั่งการให้เต็กเจียงแขะและฮอปีกองเข้ามาชิงตัวเตี๋ยเมี่ยงไป และสังหารนางเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทหารมองโกทำให้เตียบอกกี้เสียใจเป็นอย่างมากที่ได้ข่าวของเตี๋ยเมี่ยงจิวจี้เหยียกได้นำซุปมาให้ซ่งแชจือเขารู้สึกผิดที่เป็นภาระให้กับนางไม่มีความสามารถและต้องให้นางดูแลอีกนางบอกว่าให้เขารีบฟื้นตัวเร็วๆและมาช่วยนางเชิดชูง้อไบซ่งแชจือมองไม่เห็นความเป็นไปได้ที่จะต่อสู้กับทหารมองโกมากมายที่บุกมาณวัดเส้าหลินแห่งนี้และเขาคิดว่านางคงจะดีใจมากที่เตี๋ยเมี่ยงได้ตายไปแล้วและไม่มีคนขัดขวางความรักของนางอีกเตียบอกกี้ได้แต่พร่ำเพ้อหาเตี๋ยเมี่ยงอย่างเดียววันๆเขาไม่ทำอะไรมานั่งหน้าหลุมศพของเตี๋ยเมี่ยงและพูดคุยกับหลุมศพนางห่วมเอี่ยวหมดปัญญาที่จะพูดกับเขาในตอนนี้เขาไม่มีจิตใจจะทำอะไรแล้วตอนนี้ทุกคนรอฟังคำสั่งจากเตียบอกกี้ห่วมเอี่ยวขอร้องให้เตียบอกกี้กลับไปสั่งการสักทีแต่เขาก็ไม่ยอมไปห่วมเอี่ยวจึงได้ไปด้วยตนเองเหล่าชาวยุทธยังคงเคว้งคว้างไม่มีคนสั่งการห่วมเอี่ยวจึงมาสั่งการด้วยตนเองแต่ทุกคนก็ไม่ยอมเชื่อเขาและถามหาเตียบอกกี้ที่เป็นผู้นำยุทธภพในครั้งนี้เม้งกากับเหล่าชาวยุทธเริ่มถกเถียงกันและไม่เชื่อใจกันทุกคนต่างพากันไม่ยอมออกไปปะทะที่แนวหน้าเพราะคนของตนก็สูญเสียไปมากพอแล้วพี่น้องชาวยุทธเริ่มแยกย้ายกันไปตามพรรคและสำนักของตนเองการต่อสู้ในครั้งนี้ดูจะเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆเมื่อไม่มีผู้นำช่วยสั่งการและวางแผนพวกเขาก็ต่อสู้กันโดยไม่มีหลักการถึงจะมีวรยุทธ์ที่สูงส่งแต่ก็ไม่สามารถสู้กับคมดาบคมหอกธนูและจำนวนคนที่มากกว่าของทหารมองโกได้ทำให้พวกเขาต้องจบชีวิตลงไปเรื่อยๆซ่งแชจือได้ออกมาร่วมต่อสู้ในสนามรบทั้งๆที่ร่างกายของเขายังไม่ฟื้นคืนกำลังเต็มที่เขาได้เข้าไปรับคมหอกแทนซ่งเอี้ยงเกี้ยพ่อของเขาก่อนจะตายเขาได้ขอโทษจากพ่อของเขาและสำนึกผิดกับเรื่องที่เลวร้ายที่เขาได้ทำมาทั้งหมดซ่งเอี้ยงเกี้ยในวาระสุดท้ายเขายอมให้อภัยกับซ่งแชจือลูกชายเพียงคนเดียวของเขาจิวจี้เหยียกนางมาถึงพอดีซ่งแชจือได้ขอให้นางมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ดีเขาคือคนเดียวที่รักนางสุดหัวใจรักที่ไม่มีเงื่อนไขยอมทำได้ทุกอย่างเพื่อนางและตอนนี้เขาก็ได้จากไปแล้วทุกคนเศร้าเสียใจนางเองก็เช่นกันการต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆทุกคนบาดเจ็บล้มตายศิษย์สำนักงอไบรวมถึงเต็งเมี่ยงกุลก็โดนสังหารไปแล้วเช่นเดียวกันและก่อนที่จิวเตียนจะโดนทหารมองโกลุมแทงด้วยหอกนั้นเตียบอกกี้ก็มาช่วยเขาไว้ได้พอดีวรยุทธ์ของเขานั้นสูงส่งและล้ำเลิศเขามาเพื่อบอกทุกคนให้ไปกับเขาแต่จอมยุทธเม้งกาไม่ยอมหนีจะยอมตายกับสหายเพื่อทำให้ถึงที่สุดแล้วใครที่จะพาพวกเขาหนีกันล่ะเตียบอกกี้จะพาพวกเขาบุกเข้าไปให้ถึงที่สุดในวันนี้พวกเขาจะสู้กับทหารมองโกสู้ตายไปด้วยกันจบเรื่องราวในตอนที่ สี่สิบแปด เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับตอนที่ สี่สิบแปด ของดาบมังกรหยกปี สองพันสิบเก้า การศึกครั้งนี้ทหารมองโกนำโดยลื่อเอียงอ๋องปะทะเหล่าชาวยุทธที่นำโดยเตียบอกกี้ใครจะได้รับชัยชนะไปกันแน่เตียเมี่ยงนางได้โดนพ่อของนางสังหารไปแล้วจริงๆหรือและเตียบอกกี้จะนำพาเหล่าพี่น้องผ่านเหตุการณ์และศึกครั้งนี้ได้อย่างไรหากทุกคนคิดเห็นกันอย่างไร สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปกันได้เลยนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านรับชมรับฟังคลิปกันอย่างมีความสุข อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ